มาเร็วกลับบ้านกันแล้ว
เฮ้ยเคน
กลับบ้านดีกว่า
เตะบอลกันเปล่าวะวันนี้พ่อเรามารับไม่ต้องไปขึ้นรถโรงเรียนแต่เห็นบอกว่าจะช้ายี่สิบนาทีเฮ้ยแล้วแกสองคนไปเปล่าวะ
เออเออไปไปสิไป
อืมอืมอืมไปไปรีบเก็บของกัน
วันนี้ไม่ไปว่ะนัดกับใบเฟิร์นไว้ว่าจะไปร้านไอติมลุงแช่มอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนี้นัดสาว อะไรวะตั้งแต่วันที่ไปนั่งดูสาวห้องสองทับหนึ่งวันนั้นนายเปลี่ยนไปนะเนี่ยหรือว่า
เอ้ยเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
อ่า
อืมอืมอืม
นะแหม
อืม อืมอยากไปก็ไปเออไปเว้ยไปเตะบอลกันดีกว่า
ไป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 
เฮ้ย
ไปกัน
เตะบอลนี่ไงเออ
โอ้ยอะไรวะ
ก็เตะบอลไง
อืมอืม
กลับแล้วนะบ๊ายบาย จะเลี้ยงไอติมเรากี่ถ้วยดีอะ อะไรเนี่ยทำไมฉันต้องเลี้ยงนายด้วยล่ะไม่เห็นจะเกี่ยวตรงไหนเลย อ้าวก็เลี้ยงปลอบใจที่เราหัวโนแล้วเธอก็ล้อเราไง ชะ แหมแหมเราล้อเล่นแค่นี้เองอะเราเลี้ยงเองนี่เรามีตังค์นะ อืมเอารถนี้ค่ะลุงอันนี้ค่ะอืม นี่นี่วันก่อนเราเจอคุณครูสุภาที่ตลาดแถวบ้านเราด้วยอ่ะครูบอกว่ารุ่นน้องเราซนกว่าพวกเราเยอะเลย <laughs> เหรอเหรอเออเสียดายเนาะย้ายโรงเรียนไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยอ่ะอย่างโก้ก็ไปอยู่โรงเรียนใกล้ที่ทำงานแม่ทำไมอยู่ด้วยกันน่ะเจ๋งเลย เคนเคนเรื่องความลับของเคนน่ะ ตอนนี้ได้เจอพี่รับปิดบ้างหรือเปล่าอ่ะยังติดต่อสื่อสารกันได้อยู่เปล่า ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าจบประถมแล้วคงไม่ได้เจอกันอีกอ่ะเพราะเขาอยู่ในหนังสือสุขศึกษาประถมปลายแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนน่ะเรามีคำถามอยากรู้ก็ไปค้นดูหนังสือวิชาสุขศึกษามัธยมต้นและปรากฏว่าพี่แรบบิทก็โผล่ออกมาจากหนังสือวิชาสุขศึกษามัธยมต้นด้วยละ เฮ้ยจริงดิดีจังเลยอะอย่างเนี้ยเคนอยากรู้อะไรตอนไหนเมื่อไหร่พี่เขาก็มาอยู่ตอบคำถามให้ตลอดเลยอะดิอิจฉาอยากมีมั่งอะ ก็เอาไว้ยืมเราดิเออแต่เราก็ไม่รู้ยังไงอะนะ หรือว่าหนังสือเราเป็นจุดเชื่อมต่อโลกที่พี่รับบิดออกมา อืมเป็นไปได้ อ้าวนั่นพี่กิฟห้องสามทับหนึ่งที่เป็นดรัมเมเยอร์สีชมพูนี่นะทำไมหน้าตาไม่สดชื่นเลยอะ แล้วแม่เขาร้องไห้ทำไมอะ นี่เฟิร์นไม่รู้เหรอพี่เขาลาออกแล้วนะวันนี้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะอีกสองอาทิตย์จะสอบปลายภาคพี่เขาจะจบแล้วนะ ก็เขาลือกันว่าพี่เขาท้องอะฮะก็พี่เขาสวยอะเขาต้องมีแฟนเรายังเคยเห็นแฟนพี่กิฟมารอรับหน้าโรงเรียนเลยแต่เดินไปเจอกันไกลๆเห็นว่ากันว่าเป็นพี่ม หกที่อยู่โรงเรียนแถวนี้ อืมไม่นะพี่เขาเป็นเด็กดีออกสวยน่ารักเรียนดีทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้อะนี่แหละนะความรักในวัยเรียนมีปัญหาจนได้อะ พี่ๆที่พิพิธภัณฑ์วางแผนครอบครัวพูดมาไม่มีผิดเลย เอ๊แล้วอย่างนี้มันไม่มีทางออกอื่นเลยเหรอ พี่ผู้ชายเขาโตกว่าก็จริงนะแต่เราไม่ต้องเชื่อใจหรือว่ายอมเขาทุกอย่างก็ได้นี่หรือเปล่านะ เอางี้เราไปถามพี่รับปิดกันดีกว่าว่าเรื่องนี้ควรแก้ไขก่อนเกิดปัญหายังไงอืมใช่ใช่
ถ้าเดาไม่ผิด เป็นเรื่องของน้องกิฟต์ใช่ไหมล่ะ ที่น้องใบเฟิร์นสงสัย
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
สำหรับน้องๆผู้หญิงที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่น พี่อยากจะขอเตือนสติไว้เลยว่า ผู้หญิงน่ะไม่ใช่น้ำนะจ๊ะ ที่จะไหลตามกระแส หนุ่มๆเขาให้ทำอะไรก็ยอมเข้าไปทุกเรื่อง เราต้องทำตัวเข้มแข็ง รู้จักควบคุมความรู้สึก ถ้ารู้แก่ใจดีว่ายังไม่พร้อม ก็บอกไปเลยว่า ไม่ ถ้ารักจริงต้องรอได้
แล้วจะปฏิเสธยังไงล่ะคะ
ก็บอกไปเลยว่า ไม่ ยังไม่พร้อม ไม่ เราน่าจะรู้จักกันดีกว่านี้ ไม่ เธอรีบไปรีบมาหรือเปล่า ชีวิตฉันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนี้นี่ ไม่ ฉันต้องการให้เซ็กเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ยาวนาน ไม่ฉาบฉวย ไม่ ฉันว่าเรารอก่อนได้ จนถึงวัยที่แต่งงานกันได้ ไม่ ถ้าฉันท้องแล้วเธอจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงล่ะ น้องๆเห็นไหมล่ะว่า เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ เรามีเหตุผลที่จะมาปฏิเสธได้ ถ้าผู้ชายเองก็ยังไม่พร้อมจะมาเป็นพ่อคน ผลที่ตามมาจะทำร้ายตัวเราและคนที่เรารักได้
แล้วอย่างพี่กิฟต์ไม่สามารถปฏิเสธได้ล่ะครับ
ข้อสงสัยนี้พี่แรบบิทจะอธิบายให้ฟัง ถ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ได้ ควรคิดเรื่องการป้องกันทุกครั้ง ผู้ชายมีวิธีป้องกันง่ายที่สุดคือ การสวมถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งนอกจากป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมแล้ว ยังป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ และในผู้หญิงมีอยู่หลายวิธีคือ ยาเม็ดคุมกำเนิด การกินยาคุมเม็ดแรกต้องกินภายในวันที่ หนึ่งถึงห้า ของการมีประจำเดือน ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด เมื่อหมดแผงแล้ว หยุด เจ็ด วันแล้วจึงกินต่อในแผงถัดไป ส่วนแบบ ยี่สิบแปด เม็ด กินติดต่อกันได้เลย ยาฉีดคุมกำเนิด มีแบบ หนึ่ง เดือนและ สาม เดือน ต้องฉีดภายในวันที่ หนึ่งถึงห้า ของการมีประจำเดือน การฝังยาคุมมีสองชนิดคือ ชนิดหนึ่งหลอดสามารถคุมกำเนิดได้นานสามปี และชนิดสองหลอดสามารถคุมกำเนิดได้นานห้าปี โดยจะฝังยาคุมกำเนิดที่ต้นแขนภายในห้าวันแรกของรอบประจำเดือน แผ่นแปะคุมกำเนิด แปะภายในวันที่ หนึ่งถึงห้า ของการมีประจำเดือน และการใส่ห่วงอนามัยมีสองชนิดคือ ชนิดคุมกำเนิดสามปี และห้าปีครับ ทั้งนี้จะเลือกวิธีใดก็ตาม ต้องศึกษาวิธีกินหรือวิธีใช้อย่างละเอียด รวมทั้งเรื่องผลของอาการข้างเคียงของวิธีคุมกำเนิดรูปแบบนั้นๆด้วย เพื่อที่จะได้เลือกให้ใช้เหมาะสมกับตัวเอง แต่วิธีที่ไม่แนะนำคือการหลังข้างนอกของผู้ชาย และการนับวันปลอดภัยของผู้หญิง เพราะไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ดี มีโอกาสเสี่ยงอย่างมากในการตั้งครรภ์และติดเชื้อโรคติดต่อที่มาจากเพศสัมพันธ์อีกด้วย ดังนั้นก่อนมีเพศสัมพันธ์ ควรคิดตรึกตรองให้ดีก่อน ความรักในวัยรุ่นเป็นสิ่งสวยงาม แต่ถ้าหากฉันรักเธอ เธอรักฉัน เราต้องคุยกันได้อย่างเข้าใจ และถ้าหนุ่มคนนั้นโกรธขึ้น น้องผู้หญิงบอกลาไปเลย เพราะเขาคิดว่าการเป็นแฟนกันต้องมีเซ็กส์กันได้
โฮ้ยง่ายนิดเดียวแค่นั้นเอง พูดว่าไม่ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหา นั่นสินะ ผู้ชายเองก็ต้องให้เกียรติ และเห็นคุณค่าของผู้หญิง ไม่ควรไปสัมผัส หรือแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิง และไม่ฉกฉวยโอกาสทางเพศ เมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพัง โอ้โห เคนพูดเหมือนตอนที่เราเรียนรู้เรื่องการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศเลย ยังกับกูรูแน่ แต่ว่าเรื่องพี่กิฟต์ ว้า แย่จังเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะว่าอะไรที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คิดซะก่อน เมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วจริงๆ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก เคนและใบเฟิร์นรู้แล้ว ต้องเติบโตเป็นวัยรุ่นอย่างมีสตินะจ๊ะ เอาละ วันนี้พี่ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปะ กลับบ้านกันดีกว่า นี่นี่เคน เราสลับหนังสือวิชาสุขศึกษานายกลับบ้านด้วยได้หรือเปล่า คือแบบว่าเราต้องทำรายงานวิชาสุขศึกษาน่ะ <laughs> อืม เผื่อว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจ จะได้ถามพี่แรบบิทได้อะ <laughs> ได้สิ แต่ว่าสลับหนังสือกันนะ เดี๋ยวเราไม่มีเรียน